เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมผู้ช่วยผู้อำนวยการการเลือกตั้งและคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ที่ห้องประชุมนพรัตน์ชั้นห้าอาคารศูนย์ส่งเสริมอาชีพชุมชนสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดนางสาวกัญจนัทหริรักษ์ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาการปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายสั่งการให้นายพงษ์พัฒน์พยอมยนต์หัวหน้าสำนักปลัดรักษาราชการรองปลัดเทศบาลนำเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดแต่ละกองฝ่ายเข้าร่วมประชุมซักซ้อมทำความเข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการการเลือกตั้งและคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครแม่สอดโดยมี นายจงศักดิ์พุทธวงศ์ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลพะวอเดินทางมาเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้และทำความเข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ด้วยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นสมควรให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาและคณะกรรมการเลือกตั้งได้ประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีลงเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีการกำหนดให้มีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้การดำเนินการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดและนายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจึงได้มีการประชุมผู้ช่วยผู้อำนวยการการเลือกตั้งและคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครแม่สอดในส่วนงานการรับบัตรเลือกตั้งการประทับตราบัตรเลือกตั้งการส่งมอบบัตรเลือกตั้งพร้อมอุปกรณ์การเลือกตั้งการรับหีบบัตรเลือกตั้งพร้อมอุปกรณ์การเลือกตั้งการรักษาความปลอดภัยหีบบัตรเลือกตั้งและบัตรเลือกตั้งการรวบรวมผลการเลือกตั้งและการประกาศผลการเลือกตั้งการขนย้ายหีบบัตรเลือกตั้งการเก็บรักษาบัตรเลือกตั้งที่นับเป็นคะแนนแล้วเอกสารต่างๆที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งและรวบรวมเก็บรักษาวัสดุอุปกรณ์หลังการเลือกตั้งการจัดทำเอกสารการเบิกจ่ายเงินเกี่ยวกับการเลือกตั้งการอำนวยการเลือกตั้งการรักษาความสงบเรียบร้อยในการเลือกตั้งการประกาศแสดงผลคะแนนเลือกตั้งและผู้ประกาศประชาสัมพันธ์บริเวณสถานที่รับบัตรและประกาศผลการเลือกตั้งทั้งนี้ให้ผู้ที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งปฏิบัติหน้าที่สนับสนุนช่วยเหลือผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครแม่สอดการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการเลือกตั้งอย่างเต็มกำลังความสามารถหากมีปัญหาอุปสรรคใดให้รายงานประธานคณะกรรมการโดยเร็วเพื่อแจ้งให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครแม่สอดคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครแม่สอดทราบเพื่อแก้ไขปัญหาต่อไป